สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะเริ่มด้วยคำถามง่ายๆเลยนะครับ เคยไหมครับ เวลานอนกลางคืนรู้สึกร้อนเหงื่อออก เปิดแอร์ก็ยังนอนหลับไม่สบาย แถมค่าไฟก็พุ่งสูงขึ้นอีก การนอนที่ไม่สบายแบบเนี้ยทำให้เราตื่นขึ้นมากลางดึก นอนหลับไม่ลึก และส่งผลต่อสุขภาพระยะยาว จากที่เราสำรวจมาพบว่าคนมากกว่า 20%มีปัญหาการนอนไม่หลับเนื่องจากอุณหภูมิสูงระหว่างการนอนทำให้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมากลางดึก และส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาว วันนี้นะครับผมอยากจะแนะนำสิ่งที่จะเปลี่ยนประสบการณ์การนอนของทุกคนนั่นก็คือ ผ้าห่มทำความเย็นจากระบบหมุนเวียนน้ำครับ
ครับผมทำไมผมถึงเลือก ผ้าห่มทำความเย็นจากระบบน้ำนะครับ คือผม เป็นคนที่หลักๆผมเป็นคนที่นอนไม่หลับจากสาเหตุที่ร้อนเหงื่อออกเป็นปัจจัยแรกๆเลยที่ทำให้ผมนอนไม่หลับนะครับแล้วผมก็ลองทดลองหลายวิธีละอย่างเช่นปรับอุณหภูมิให้สูงขึ้นหรือเปิดพัดลมจ่อหัว แต่สุดท้ายแล้ว ต่อให้ผมปรับอุณหภูมิสูงขึ้น อุณหภูมิห้องเย็นจริงครับแต่ว่าในผ้าห่มผมมันร้อนเหมือนเดิมสุดท้ายผมเหงื่อออกนอนไม่หลับ ผมเลยคิดว่าถ้าเกิดผมทำให้ผ้าห่มตัวผ้าห่มเองอะเย็นขึ้นมาได้ มันจะสามารถแก้ปัญหาที่ผมนอนไม่หลับได้จริงๆแล้วผมก็ลองทำขึ้นมาจริงๆครับคือ ผ้าห่มทำความเย็นจากระบบน้ำระบบน้ำก็คือเราจะมีคอมเพรสเซอร์แยกออกมาเพื่อทำน้ำเย็นนะครับ แล้วเราก็ส่งน้ำเย็นด้วยปั๊มน้ำผ่านท่อเล็กๆตามที่ในภาพนะครับ แล้วตัวผ้าห่มอ่ะมันก็จะเย็นขึ้นจากน้ำ ครับผมแล้วมันก็จะเย็นขึ้นจน ทำให้ผมนอนหลับสบายครับ แล้วอันนี้ผมจะให้ไป ดูคลิปวิดีโอของผู้ใช้จริงนะครับ
ครับก็ ตัวผ้าห่มตัวเนี้ยครับช่วยชีวิตผมได้มากขึ้นเลยจากเมื่อก่อนที่ผมนอนดึกนอนไม่ค่อยหลับร้อนอากาศร้อนจะเปิดแอร์ก็กลัวเปลืองตอนนี้ผมได้ผ้าห่มตัวนี้มาช่วยในการนอนหลับทำให้วงจรการนอนดีขึ้นหลับสบายมากขึ้นครับ ดีมากๆเลยครับเย็นสบายทั้งคืนเลยครับ
นี่ครับเป็นหนึ่งในรีวิวของผู้ใช้จริงของเรานะครับ แล้วเราก็จะมีรีวิวมากกว่า100คนที่ชื่นชอบผลงานของเรานะครับโอเคครับเราไปดู business model กันดีกว่าครับ โอเคครับ business model ของเราก็ง่ายๆเลยครับก็คือผลิตสินค้าแล้วก็ขายสินค้า ได้กำไรจากการขายสินค้าเริ่มจากต้นทุนต่อชิ้นดีกว่าครับอันนี้ต้นทุนก็คือรวมผ้ารวม ท่อซิลิโคนแล้วก็เหล็กที่ใช้ทำคอมเพรสเซอร์ ต่างๆรวมต้นทุนต่อชิ้นอยู่ที่ 3,500 บาท แล้วก็ราคาขายปลีกของเราอยู่ที่ 9,300 บาทครับ เราก็จะได้กำไรต่อชิ้นอยู่ที่ 600 บาทครับ โอเคนี่คือ ผลิตภัณฑ์ของเราผ้าห่มทำความเย็นครับ จากระบบน้ำขอบคุณครับ